ขวัญ ไวน์เนี่ย ค่อยๆกินนะ เพราะว่ามันแพง ระวังจะติดคอตายเอา ขวัญ นี่แกหัวเราะอะไรฮะ เอ่อ ค่าเช่าคันนี้วันละเท่าไหร่เหรอครับ
คันนี้วันละสามพันค่ะ มัดจำสองหมื่น
สามพันหรอ ผมว่าถูกไปอ่ะ คงไม่เหมาะสำหรับผม
อืมงั้นแนะนำเป็นเอาผาดตัวนี้ไหมคะ ตัวเนี้ยเช่าวันละแปดพันค่ะ แล้วก็มัดจำห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นเลยเหรอครับ อืมพอดีว่าวันนี้เป็นวันเลี้ยงรุ่นครับ ผมก็เลยอยากจะเช่ารถหรูๆไปอวดเพื่อนสักหน่อย เอ่อถ้าผมจะเอาคันเนี้ย พอจะลดเหลือสัก สามหมื่นได้ไหมครับ นะครับคุณสวย
เอ่อในส่วนของเรื่องราคาค่ะดิฉันไม่สามารถลดให้ได้จริงๆนะคะ
เอ่อ ลดให้หน่อยนะครับนะนะนะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปลองถามเจ้าของร้านดูว่าสามารถลดให้ได้ไหม
ขอบคุณมากเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญลูกค้าเดินดูรถรอดิฉันสักครู่นะคะ
ครับผม ดูเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ ยอด หู โคตรหรูเลยครับ
คุณอามคะ เจ้าของร้านอนุมัติแล้วนะคะ ถ้าคุณอามตกลงที่จะเช่ารถคันนี้เนี่ย ตอนนี้เราสามารถเซ็นสัญญากันได้เลยนะคะ
ครับได้ครับผมตกลงจะเช่าคันนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเชิญเลยค่ะ
ครับ มามามาทุกคน วันเนี้ยกินได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เฮ้ยอาม นี่มึงแน่มากเลยนะ รถคันนี้ตั้งหลายล้านเลยนี่
นี่ จะเรียกไอ้อาร์มได้ไง ต้องเรียกว่าเสี่ยอาร์มดิ ถึงจะถูก
พี่อาร์มคะหนูขอไลน์พี่ได้ไหมคะ
จะดีเหรอจ๊ะ
เฮ้ยฉันขอด้วยดี
ใช่ใช่ขอทุกคนดิ
พอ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  ไลน์เนี่ย ฉันให้พอดคนเดียวแค่นั้นแหละ
ในบรรดาเพื่อนของเรานะ ก็มีแต่อาร์มนี่แหละ ที่มีหน้ามีตาที่สุดในกลุ่ม
ใช่
พวกแกก็ชมฉันกันไปเบาๆหน่อยสิ อายคนอื่นเขา
ใช่ใช่
ขวัญ นี่แกหัวเราะอะไรฮะ แกมีสิทธิ์อะไรมาหัวเราะฉัน
ไม่มีอะไรอ่ะพอดีฉันดูคลิปตลกน่ะ
โถ่เว้ย นึกว่าจะแน่ซะอีก ของดีๆแบบเนี้ยไม่ได้มีให้กินบ่อยๆหรอกนะ ขวัญ ไวน์เนี่ยค่อยๆกินนะ เพราะว่ามันแพงระวังจะติดคอตายเอามีอะไรอีก
ไม่มีอะไร มามามาชนต่อ
น้องครับ พี่เอารถมาคืน ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะครับ แล้วเจ้าของร้านเขาอยู่ไหนเหรอ พี่อยากจะขอบคุณเขาด้วยตนเองอะ
พอดีว่าเจ้าของร้านอยู่บนออฟฟิศอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าตามดิฉันมาได้เลยนะคะ
ครับ
บอสคะ พอดีว่าลูกค้ามาขอพบอะค่ะ เขาบอกว่าอยากจะมาขอบคุณบอสด้วยตัวเองนะคะ
ต้องขอบคุณท่านมากนะครับ ที่ลดค่ามัดจำให้ ให้ผม
ไม่เป็นไรหรอก มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิ เราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่
ขวัญ นี่แกเป็นเจ้าของร้านเช่านี่เหรอ
ถ้าฉันไม่ใช่เจ้าของ รถหรูๆราคาแพงๆ ฉันจะให้แกเช่าไปถูกๆหรอ ขอบคุณนะที่เลี้ยงข้าวฉันอะ คนอวดรวยอย่างแกเนี่ย คงเป็นได้แค่ ผักชีโรยหน้าสินะ เชิญ